คลิปนี้แต่งไปเมาไปลุกไปทำบุญ เพราะว่าจะพาเพื่อนสาวไปทำบุญที่วัดลาวที่ฝรั่งเศสค่ะ จากนั้นพวกเราก็จะกลับมาทานอาหารแซ่บๆกัน ทั้งส้มตำปลาร้า แกงเห็ดตีนไก่ เดี๋ยวไปเข้าครัวด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ แต่งไปเมาไป เริ่มจากลงกันแดดก่อนนะจ๊ะ ตัวนี้กันแดดของ Biore เป็นแบบ Aqua บอกเลยว่าตอนที่ซื้ออันเนี้ยนะ ซื้อที่ห้างโลตัส ไปซื้อแบบไม่คิดอะไรเลยแบบว่าตัวไหนถูกที่สุดในชั้นวางของฉันก็หยิบตัวนั้น กันแดดก็คือกันแดด แต่ปรากฏว่าพอได้ใช้แล้วอ่ะ เฮ้ย มันไม่เหมือนกันแดดทั่วไป มันเบา แล้วก็เนี่ยหายเป็นน้ำอ่ะ สมกับชื่อที่บอกว่าเป็น Aqua หลอดมันเลยเป็นสีฟ้านะคะ ปกติกันแดดหลายๆยี่ห้อมันจะมีความวอก ใช้แล้วหน้าลอย กูอุตส่าห์ใช้เวลาเลือกรองพื้นเป็นชั่วโมง สุดท้ายมาตายเพราะว่าครีมกันแดด จากนั้นนะคะจะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นจากร้านทุกอย่าง 10 บาท ปึ้ง นี่ติดข้างนี้แล้ว ถ้ากล้องสั่นก็คือหางแมวนะคะ แมวมุง แมวมุง แมวมองนั่งแล้วก็หางกวัดแกว่งอย่างเงี้ยที่ไม้เซลฟี่ ข้างหนึ่ง ปึ้ง วันนี้จะใช้แป้งผสมรองพื้นของแมทดีสุรีพร ข้อดีของยี่ห้อนี้คือมี 4 เบอร์ค่ะ ซึ่งเราตัวดำเราก็รู้สึกว่าเขาทำเผื่อฉันด้วย <laughs> พอเปิดมาแป๊บ กระจกแป้ง แล้วก็แยกชั้นพับ อันนี้คือถูกต้อง ชอบมากค่ะ แป้งที่แยกชั้นวางพับแบบนี้นะคะ พับก็เป็นพับแบบทั่วๆไปนะ มี SPF 35 PA บวกบวก ก็ปกปิดดีในระดับหนึ่ง ไม่ได้รู้สึกแบบหนาตึบอะไรเกินไปขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แบบปิดแบบหายวับเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยก็ยังเห็นรอยดำอยู่นะคะ เนี่ยรอยดำ เราอะใช้แป้งผสมรองพื้นมาแบบหลายปีมากเลยนะคะ ชอบใช้แป้งผสมรองพื้นเนื่องจากว่าเราทำงานใช้แรงงานค่ะ ทำงานในร้านอาหารอะมันร้อน ทำงานหน้าเตา ถ้าเกิดว่าใช้รองพื้นอะเลิกงานปุ๊บหน้ากูไหลรวมกันกลายเป็นกายศาสตร์ <laughs> วันนี้ไปวัดแต่งหน้าแบบเบาๆก็พอ วันนี้จะไม่แต่งตานะคะ เราก็ไม่รู้ใครเป็นคนบัญญัตินะว่าไปวัดจะต้องแต่งหน้าเบาๆนะ ตอนนี้ก็เริ่มมือหนักแล้ว โอ้นี่มีเรื่องจะเมาส์ เดี๋ยวนะขอเอาแมวออกก่อน เพราะตอนนี้กล้องสั่นมาก หนู มีเรื่องจะเมาส์ คือมีแอปหนึ่งที่จะต้องโอนเงินให้เราเนี่ย เขาไม่โอนเงินให้เรา ค่าคอม เราก็เลยส่งอีเมลถามไปว่าทำไมเราถึงไม่ได้รับเงิน อุ๊ย อันนี้มันเหมือนมันเข้มกว่าเนาะ เข้มแทนที่จะปัดอันนี้ออกให้อ่อนลงนะไม่ เติมข้างที่อ่อนให้เข้มเท่ากัน อยากทราบว่าทำไมดิฉันเงินไม่เข้า ปกติมันต้องเข้าทุกเดือน แล้วแอดมินก็ตอบว่าขอหลักฐานการที่ไม่ได้รับชำระเงินหน่อยค่ะ เราก็ส่งอีเมลกลับไปว่า ก็เพราะว่าดิฉันไม่ได้รับเงิน ดิฉันก็เลยไม่มีหลักฐานให้คุณไงคะ คือกูจะเอาหลักฐานอะไรไปโชว์ก็กูไม่ได้รับเงินอะมันไม่มีเงินเข้ามาในธนาคารอะหรือยังไงฉันจะต้องเอาแบบรายการเดินบัญชีมาให้คุณดูเหรอ แต่รายการเดินบัญชีมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวมาเขาก็เห็นหมดสิว่าฉันโอนเงิน F อะไรบ้าง คุณคิดว่าคุณเป็นสถานทูตเหรอ แบบว่าขอวีซ่าอย่างเงี้ยขอดูรายการเดินบัญชี เท่านั้นยังไม่พอนะคนเรา เราน่ะจะเอาคลิปลง Facebook แล้วปรากฏว่าไฟล์มันใหญ่เกินไป Facebook อะเขาจำกัดขนาดนะ ไม่เหมือน YouTube นะ เราก็เลยหาเว็บไซต์ที่เขาย่อไฟล์ ปรากฏว่าเข้าไปประมาณ 5 เว็บไซต์ เจอปัญหาเดียวกันคือ พอเราลากไฟล์วิดีโอของเราลงไปที่เว็บละอะแล้วก็จะให้มันย่อบีบใช่ไหมมันขึ้นว่าไฟล์ของคุณมีขนาดใหญ่เกินไป ไม่สามารถย่อให้ได้ เอ้า ก็ใช่สิ ก็เพราะว่าไฟล์กูมันมีขนาดใหญ่เกินไปไงแหละไอ้ไฟล์ กูถึงได้เอาคลิปกูเนี่ยมาย่อที่เว็บมึง ถ้ามันไม่ใหญ่เกินไปกูก็ไม่มาย่อที่เว็บมึงสิ แล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 5 เว็บอะต่อไปนะคะทาปากค่ะ หลายๆคนชอบถามว่าผักบุ้งทาปากสีอะไร ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าการทาปากของผักบุ้งไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าสีอะไร แต่ขึ้นอยู่กับเทคนิคการทานะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะทราบดิฉันก็จะบอก แล้วก็จะแปะลิงก์ปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> อันนี้เป็น L'Oreal Paris สีนมเย็น เขาก็ถามอีกว่านมเย็นสีอะไร เบอร์อะไร เบอร์ 100 นะคะ เบอร์ 100 มันซีดมาก ดิฉันจะ shut up แล้วนะ ไม่รู้ว่าคนเป็น beauty blogger เนี่ยเขาคุยไปแล้วก็ทาปากไปได้ยังไง <laughs> เราทำไม่ได้ ก็บอกแล้วว่าสีนมเย็น อ่านแบบคนฝรั่งเศส L'Oréal Paris สีนมเย็น รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ปากมันเซ็ตตัว ระหว่างนี้เราก็จะเอาคอนซีลเลอร์มาแต้มตรงที่แป้งผสมรองพื้นนั้นไม่สามารถปกปิดได้ ปึ้ง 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 เมนูที่จะทำวันนี้ค่ะ เป็นเมนูสำนึกรักบ้านเกิด นั่นก็คือส้มตำปูปลาร้า แกงเห็ด ใส่ใบยะนาง ใส่ปลาร้า ใส่ตีนไก่ ลูกชิ้นทอด จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วย แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ปากเซ็ตตัวแล้วนะคะ จากนั้นทาปากสีแดงข้างในค่ะ ใช้ของนาสนะคะ ทาข้างในค่ะ แฮ่ สดใสขึ้นเลย จากนั้นใช้ลิปกลอสแบบใส นี่เราใช้ของ NYX นะคะ ทาไปที่กลางปาก จากนั้นลิปกลอสที่เหลือๆ เก็บข้างปาก จากนั้นพู่กันเราเนี่ยมันจะติดสีที่เราทา เอามาทาตรงหนวด ใช่ อย่างเงี้ย นี่เสร็จแล้วเห็นไหมล่ะ ติดกิ๊บติดผมสีขาวแบบนี้เพื่อเพิ่มลุคความเป็นคนดี เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าครัวไปทำอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จิ๊บเขาก็จะเดินทางมาที่บ้านเรา แล้วเราก็จะไปทำบุญด้วยกันค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่จะทำอาหารในวันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ import มาจากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบยะนางเอ่ยมะละกอเอ่ย เพราะฉะนั้นก็จะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีช่องผักบุ้งมากๆเลยนะคะ ที่กดปุ่ม Super Thanks ค่ะ ปุ่มรูปหัวใจข้างล่างนี้นะคะ ขอขอบคุณ คุณมงสุมนมาน ขอขอบคุณน้องเทอร์โบและครอบครัว ขอขอบคุณ คุณนุ่มนิ่ม และขอขอบคุณ คุณเจโบ พวกท่านเหล่านี้ช่วยให้ผักบุ้งนั้นหน้าใหญ่ใจกว้างทำอาหารเลี้ยงเพื่อนได้ ไปค่ะ ลงครัวกัน เริ่มจากเรามาต้มตีนไก่ก่อนนะคะ ตีนไก่ที่เราได้มาเนี่ยเป็นตีนไก่แช่แข็ง ตั้งหม้อต้มน้ำใส่เกลือ เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปด้วยค่ะ จากนั้นพอน้ำเดือดแล้วก็โยนตีนไก่ลงไปเลยจ้า สำหรับเราเราชอบกินตีนไก่เปื่อยๆนะคะ ปกติแล้วตีนไก่เขาจะต้องตัดเล็บไก่ก่อน ที่จะเอาไปต้มมาไปประกอบอาหารเนาะ แต่ว่าเนี้ยมันตีนไก่แช่แข็งอะมือแบบแข็งโป๊กอย่างเงี้ย <laughs> ตัดไม่ไหว ก็เลยเอาไปต้มให้เปื่อยก่อนนะคะ เราต้มเปื่อยแบบ 40 นาทีขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมู3ชั้น ใส่หมูไปได้เลย จะได้เป็นหมูเปื่อย หมูตุ๋นไป พอต้มตีนไก่เสร็จแล้วเนี่ยก็มาตัดเล็บให้น้อง ตัดง่ายมาก แล้วอยากจะบอกว่า คือเรานะก็เป็นคนที่ทำตีนไก่ไม่เก่งนะ เพราะว่าเพิ่งเคยทำครั้งนี้เป็นครั้งที่3เองค่ะ แล้วเวลาที่จะตัดตีนไก่อะตีนไก่ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องเอามือของเราเนี่ยประกบอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดเล็บ <laughs> ความรู้สึกมันสยิวกิ้วอะ มันเหมือนแบบ มันเป็นแปลกๆไงก็ไม่รู้ แต่พอต้มเปื่อยแล้วก็ตัดง่ายนะคะ กึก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 
นิ้วหลุด เปื่อยแล้วนิ้วหลุด
ก่อนอื่นนะคะ มาทำข้าวเบือก่อน โดยการเราจะเอาข้าวคั่วผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็แช่ทิ้งไว้ บางบ้านเขาก็จะเอาข้าวเหนียวไปคั่วก่อน แล้วก็ไปปั่นไปแช่น้ำไปใส่สมุนไพรอะไร แต่บ้านนี้ง่ายๆ อะไรที่เราพอที่จะขี้เกียจได้ เราก็จะ ขี้เกียจนะคะ <laughs> ก็เอาข้าวคั่วที่ใส่ในลาบนี่แหละจ้ะ ใส่น้ำไปเลยแช่ไว้ แล้วตอนที่เวลาที่เราทำอาหารเนี่ย เราใส่ข้าวเบือลงไปนะ มันจะทำให้น้ำแกงมีความข้นๆ หลักการเดียวกับการทำซอสเบชาเมล แล้วก็ทำแป้งรู เพื่อให้น้ำซอสเบชาเมลมันเหนียวๆ เข้มข้นนะจ๊ะ
อันนี้เป็นเซตเห็ดรวมนะคะ
ต่อมาค่ะ มะละกอ มะละกอที่ร้านน่ะมันมีมะละกอ2แบบ นำเข้าจากสเปน แล้วก็นำเข้าจากประเทศไทย ซึ่งแบบสเปนเนี่ยราคาถูกกว่าประเทศไทยถึง3เท่า แต่รสชาติก็ขมกว่า ของไทยจะอร่อยกว่า หน้าใหญ่ได้ แต่ต้องดูเงินในกระเป๋าตังค์ด้วย ซื้อแบบสเปนมานะคะ
ลูกนี้ตีเป็นเงินไทยราคา 190 บาทค่ะ
ไม่ได้กินนานแล้วว่ามัน3เดือนนะคะ อย่างมะละกออย่างเงี้ยเราก็กินคนเดียวอยู่ที่บ้านเนาะ แล้วมันกินไม่หมดอะมะละกอลูกนึงแล้วเราก็ขี้เหนียวไง มะละกอไทยนะลูกเล็กๆลูกนึงเรากินได้ 5-6 ครั้งอะ <laughs> ใส่แครอทเยอะมาก แล้วบางทีอะเสียดายมากเลยนะว่ามันขึ้นราก่อน เป็นไงล่ะ เหนียวหนืดดีนัก ไม่ได้กินเลยต้องทิ้ง ก็เนี่ยค่ะดีว่ามีพี่จิ๊บมาช่วยกินนะคะ
พอหั่นครึ่งแล้วจับถนัดมือหน่อยค่ะ นี่ จับอย่างนี้เลย เลิศ
บางคนอาจจะชอบเส้นแบบสับๆ หรือบางคนก็ไม่ติดขูดก็ได้นะ เหมือนเราน่ะ ขูดก็ได้สับก็ได้ยังไงก็ได้ค่ะ ขูดมะละกอค่ะ ขูดยันฮอดแกนน่ะ <laughs> กินเม็ดได้กินไปแล้ว ต่อไปนะคะมาขูดแครอทค่ะ
แครอทนะคะ ปกติบ้านเราจะซื้อแครอทไซส์นี้ ราคากิโลละประมาณตีเป็นเงินไทยก็คือ 60 บาท แต่ว่าเนี่ยจะมาทำส้มตำเนาะเราต้องขูดให้หมดอะ
เราก็เห็นแครอทลูกมันใหญ่มันดูจับถนัดมือเวลาเราขูดเงี้ยก็เลยหยิบมาลูกหนึ่งเพื่อเอามาตำส้มตำปกติเราไม่ได้ขูดแครอทกินที่บ้านค่ะแครอทซื้อมาก็คือใส่ผัดผักสับสับสับทำเป็นซุปแครอทก็สับสับสับเพราะฉะนั้นตอนที่ซื้อก็เลยไม่ได้คำนึงว่ามันจะต้องขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก
เราก็เลยไปซื้อแครอทใหญ่มาแบบนี้ เราก็ไม่ได้ดูราคาเว้ยเราก็เห็นมันใหญ่เราก็หยิบมา พอกลับมาถึงบ้านดูป้ายราคาปั๊บตกใจ แครอทอันนี้อันใหญ่อันเดียวเนี่ยนะคะนี่เทียบกับอันเล็กนี่นะคะ อันใหญ่อันเดียวเนี่ยนะตีเป็นเงินไทยประมาณ15 บาท อันเนี้ย15 บาท ก็เลยไปดูว่าหุยแค่อันเดียว15 บาทมันขายกิโลเท่าไหร่วะ สรุปก็คือกิโลละ2ยูโร50เซนต์ก็คือกิโลละ100นี่ไซส์กิโลละ100แบบนี้ไซส์กิโลละ60แบบนี้
ก็กลับมาเล่าให้สามีฟังนายทองดีบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอันนี้มันเป็นแครอทไซส์ใหญ่ไงแบบเขาคัดพันธุ์มาแล้วแต่แครอทที่เรากินที่บ้านอ่ะเป็นแบบถูก จากนั้นนะคะมาทำเครื่องแกงกันค่ะที่จะใส่ในแกงเห็ดนะคะแน่นอนบ้านนี้จะต้องใช้เครื่องปั่นอยู่แล้วก็โยนแม่งลงไปเลยกระเทียมพริกสดพริกแห้งตะไคร้แล้วก็ปั่นโลด วิธีการนึ่งข้าวเหนียวของบ้านนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีหวดนึ่งข้าวเหนียวอย่างแรกเลยก็คือเอาข้าวเหนียวเนี่ยแช่น้ำอย่างน้อย1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเวลาที่จะกินข้าวเหนียวเนี่ยไม่ใช่เอะอะแบบ อยากกินข้าวเหนียวมันจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าว่าวันนี้ฉันจะกินข้าวเหนียวเพราะว่าจะต้องแช่ก่อน1ชั่วโมงจากนั้นนะคะก็เอามาล้างน้ำซาวน้ำปกติเนาะแล้วก็ใส่ในตะแกรงหรือกระชอนแล้วก็เอาไปนึ่งตอนที่นึ่งเนี่ยแหวกรูตรงกลางเพื่อให้ไอน้ำมันผุดเข้ามานะคะปิดฝานึ่ง10นาที
ข้าวเหนียวครบ10 นาทีนะคะ กลับด้าน
10นาทีก็เริ่มแบบใกล้สุกแล้วนะ 90% ละแต่นั้นก็พลิกข้าวเหนียวอีกด้านหนึ่งอะเพื่อความสบายใจให้มันสุก 100% นึ่งต่อประมาณ2นาทีก็เสร็จแล้วค่ะก็จะได้ข้าวเหนียวที่มีความร่วนเป็นเม็ดๆไม่เหมือนกับเอาข้าวเหนียวไปหุงในหม้อหุงข้าวนะคะแล้วข้าวเหนียวก็เด้งดึงมีความออเดนเต้ด้วยจ้ะแต่ถ้าเกิดว่านึ่งนานเกินไปมันจะแฉะ
เสร็จแล้วจ้ะ12 นาที
ต่อไปค่ะมาทำแกงเห็ดกันเริ่มจากต้มน้ำใบย่านางเราได้ใบย่านางแบบกระป๋องมาเขียวอำมหิตมากเลย คนที่คิดค้นการเอาใบย่านางมาทำอาหารคนแรกเนี่ยเก่งเนาะเพราะต้นใบย่านางมันแบบเหมือนต้นไม้ทั่วไป รู้ได้ยังไงอะว่าเอาใบเนี้ยมา แล้วก็มาขยำคั้นน้ำอะแล้วจะสามารถเอามากินได้ กว่าจะค้นพบใบย่านาง ผ่านการกินใบอะไรมาแล้วบ้าง ปวดท้องไปแล้วกี่หน เข้าโรงหมอไปแล้วกี่ครั้งนะคะ ต้องขอขอบคุณคนที่เอาใบย่านางมาทำกับข้าวคนแรก เพราะว่าใบย่านางเนี่ยใส่ในหลายเมนูแบบลาวๆนะ แกงเปรอะแกงอ่อม ซุปหน่อไม้ จากนั้นก็ได้เวลามารวมร่างแกงเห็ดแล้วนะคะ เริ่มเลยแม่ครัวเถื่อนยอดนักตุ๋น
ไทยซีนี่ปลาร้ายี่ห้ออะไร ปอยฝ้ายมาลาพรเงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักนี่ แล้วดูของไม้พี่ลมพร นี่ ขวดก็ดูคล้ายๆกันอยู่นะ ส้มๆ จุกมัน อันนี้ปอยฝ้าย อันนี้ไม้
น้ำปลาร้าที่จะใช้วันนี้เป็นของปอยฝ้ายมาลัยพร จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอน เฮ้ย นักร้องลูกทุ่ง ศิลปินจากภาคอีสานนี่จะเป็น brand am น้ำปลาร้ากันหมดแล้วนะ ไมค์ ภิรมย์พรนี่รู้อยู่แล้วเนาะตัวพ่อ สุนารี ตุ๊กกี้ พี่หม่ำนะอ่ะ ตอนนี้ก็มีปอยฝ้าย เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง กินแล้วจะงึงงักงักต้องถอนหรือเปล่า สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสจ้า เพราะว่าตอนนี้ผักบุ้ง healthy นะกำลังจะทำลูกเด็กวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะต้อง healthy หน่อยท่านผู้ชมบอกว่า <laughs> มึงแน่ใจนะที่มึงกินอยู่มัน healthy ก็วันนี้เป็นวันปล่อยผีไง พี่จิ๊บมาทั้งทีก็ขอนิดนึง หอมมาก อุ๊ยทำไมเห็ดมันดูฟูล้นหม้อจังเลย ต้องเติมน้ำอีกหรือเปล่า ใจเย็นโยม อย่าเพิ่งเติมน้ำเดี๋ยวมันจะเจือจาง เพราะว่าเห็ดเนี่ยพอต้มไปปุ๊บมันจะคายน้ำแล้วตัวเห็ดมันก็จะหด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 ลง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใส่น้ำนะจ๊ะ
เติมน้ำปลานะคะ ใส่เกลือนิดนึงเพื่อดึงรสชาติ น่ากินจังเนี่ยตีนไก่ หมูสามชั้น มีท่านผู้ชมซื้อชะอมอบแห้งมาให้เรานะคะ เราเอาไปลองทำใส่ไข่เจียวแล้วอะอร่อยมาก แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาที่ว่าเวลาไปซื้อมาบางทีร้านเอเชียมันมีขายเนาะเราไปซื้อมาขึ้นรถเมล์เหม็น เหม็นจนฝรั่งข้างๆแบบมองด้วยสายตารังเกียจเดียดฉันนะคะนั้นชะอมอบแห้งก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ ส่งชะอมมาให้หนู แหม กลิ่นคือใช่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่จิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่อยู่หน้าวัดเชียงทองนะคะ
วันนี้มาทำบุญค่ะเนื่องในวันเกิดครบรอบ
กี่ปี
11 ขวบค่ะ
กี่รอบ <laughs> กี่ต้องถามว่ากี่รอบ
กี่รอบดีอะ 3 รอบแล้วเนี่ย
ล้อเล่น เขาถามเราว่าเอาอะไรมาทำบุญดี เราก็บอกว่าที่เนี่ยพระแค่1-3 รูปเอง อาหารแบบไม่ต้องเอามาหรอกน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพระเขาฉันแค่2 มื้อแล้วก็มีกันอยู่ไม่กี่ท่าน นี่พี่จิ๊บก็เลยจัดนะคะ สังฆภัณฑ์แบบทำความสะอาดวัดนะ ทิชชู่เปียก
ตอนแรกว่าจะซื้ออะไรนะ เครื่องทำความอุ่นอะเวลาอาบน้ำหรืออะไรเงี้ย
ฮะ ที่เสียบปลั๊กอะนะ
ที่เสียบปลั๊กแล้วก็อุ่น
โอ้โหสุดยอดเลย
แต่เนื่องด้วยบอกว่าเราไม่ได้เอารถมาเนาะ ได้แค่นี้แหละ
แค่นี้ก็หนักแล้วดูสิ
แค่นี้ก็สะอาดสะอ้านจิตใจผ่องแผ้ว
เจ้าหน้าที่วัดนะคะ ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์นะคะ หน้าตาไม่รับแขกเท่าไหร่
มาทำอะไรนี่
เด็กนอนแอ่นในวันนั้น กลายมาเป็นแมววัดหน้างอในวันนี้ นึกถึงคลิปแมววัดเลยค่ะ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมคะ
ไผน้อ ฮะ แมววะ แมววัดบ่ เออก็ยังชั่วเฮ้ย
ได้ไส้ได้ไส้
ใส่
น้ำยงน้ำยา ค่ะหลวงปู่
เฮ็ดงานบ่
เฮ็ดงานได้เฮ็ดงานก็เลยบ่ได้มาบ่อยเพราะว่าเฮ็ดงานวันอาทิตย์
วันที่จะเฮ็ด
วันอาทิตย์อะเฮ็ดก็เลยเวลามีบุญหยังก็บ่ได้มากับเพิ่น
อรหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ส่วนบุญกุศลให้พวกเขาน้อยให้มีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเถิดสาธุนั่งจับน้ำหยาดเลย
อย่าลงเลย
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตทินัง กราบสามเทื่อวันนี้เบิดแล้ว
ตอนนี้นะคะ อีก4 นาทีรถเมล์มาค่ะ ถ้าไม่ทันอันนี้ต้องรออีก24 นาทีค่ะ ตรงนี้เขาจะสร้างรถไฟฟ้าผ่านหน้าวัดนะคะ ระวังนะนี่เขากำลังตักดินอยู่
เดี๋ยวจะกลายเป็นอินจันมั่นคงอยู่ดี
เสียวอ่ะ ทันไหมเนาะแม่ ไปรถเมล์อยู่นั้นนะคะ โอ้ ดีว่าทัน
มาทันค่ะ
นี่นะคะพาเขาก็ให้ของมานะคะ เป็นน้ำดื่ม
นี่เลย
แอปเปิลลูกเบอเริ่มเลยมะม่วง
มันก็ใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก วันนี้นะคะ คุณจิ๊บก็จะมาตำส้มตำนะคะ กับสูตรอร่อยชัวร์ไม่ต้องกลัวผมร่วงเคล็ดลับความอร่อยก็คือใส่กระเทียมทั้งราก
ใส่ไปเลย ใส่ไปตำ หยิบมันใส่ไป ไม่ต้องละเอียดมาก แต่มันเผ็ด
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ หั่นเป็นซีกๆมะนาวนะคะ ต้องตัดแบบนี้นะคะถึงจะถูกต้อง
นั่น
บีบไปค่ะ เปลือกไม่ต้องเอาใส่ จะใส่ก็ได้แล้วแต่อารมณ์ ปลาร้านะคะ
ปลาร้าตราแม่เหรียญ
แม่เหรียญนะคะนี่นะคะ
ไม่ใช่แม่ธนบัตร
น้ำปลานะคะ ทิพรส
ทิพรส น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูป
น้ำมะขามด้วย น้ำตาลหน่อยนะคะนิดนึง
น้ำตาลครับ
พอเป็นพิธี 2 ช้อนพอ
พิธีของนางใจต้อง2ช้อน
ฉันว่าฉันจะซื้อโค้กให้ใหม่แล้วล่ะ มันไม่สะใจเจ้ มันต้องงัดดากมันขึ้นมา คลุกเมนู
ลูกชิ้น
ต่อไปเป็นฝีมือการตำส้มตำของน้องผักบุ้งค่ะ ใส่พริกแห้งใส่กระเทียม แล้วโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เพราะเราชอบให้มันเผ็ดๆนะคะ บีบมะนาวเลมอนลงไปแล้วก็ใส่เปลือกไปด้วยจ้า เพื่อความอโรมาเทอราปี
สูตรของ ให้มิเชล
ขอบคุณค่ะ
จากนั้นก็ใส่มะละกอผสมแครอทไปค่ะ ดูสิคะ
ขูดยาฮอดแกน
จากนั้นก็ทำการตำตำตึกตึกตึก ชิมรสชาติแล้วรู้สึกว่าจะขาดน้ำปลาร้าไปอีกนะคะ
ขอปลาร้าอีกนิดนึง รวด สีมันต้องอย่างนี้ ผสมกับของพี่จิ๊บเลยนะคะ ตึม
นี่ค่ะ ส้มตำของพี่จิ๊บเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวหวาน ส่วนของเราเนี่ยจะเป็นเผ็ดเค็มนะคะ เพื่อความเสมอภาค เสรีภาพและพาราดอนภาค เราจึงเอาส้มตำของพวกเราทั้งสองคนมาผสมในกะละมังเดียวกันไปเลยจ้ะ
นี่นะคะ เครื่องดื่มก็จะมีน้ำมะพร้าว ชาลิปตัน กรีนที ชาเขียว อันนี้ชาอะไรก็ไม่รู้ ชาญี่ปุ่น คุณแม่เลือกเอาเลยนะคะ อาหารที่จะทำเลี้ยงต้อนรับพระพันปีของเราวันนี้ ลูกชิ้นปลาทอด แกงเห็ดนี่ ใส่ตีนไก่ ใส่หมูสามชั้น ส้มตำ แล้วก็ผักเคียงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ข้าวเหนียว ชาม ตรีน ความคักความคักนะแม่จิ๊บนะจ๊ะ
แล้วตอนนี้
กับส้มตำ
ส้มตำนะคะ
ประมาณ3 เดือนแล้วมั้งที่หนูไม่ได้กินอะไรแบบเนี้ย
พอห้าม
เออก็เลยแบบว่านะวันนี้ก็แบบ
เอาเถอะ
ฉลองนิดนึงมันเกิดพี่จิ๊บ
เป็นบุญอ่ะ รู้สึกเป็นบุญมากเลยอ่ะ
เวอร์ วัฒนธรรมการมาทานข้าวนะของหมู่เฮาชาวไทยนั้น ก็ต้องมีการห่อกลับนะคะนี่ถุงแกงเตรียมพร้อมให้เพื่อนนะจ๊ะหนังยางพร้อมนะนี่พี่จิ๊บแกก็ฟาดเยอะนะอร่อยใช่ไหมคุณแม่
คุณทานก่อน อืม อร่อยมาก
ลูกก็ปลื้มนะเห็นคุณแม่กินอิ่มหนำนางว่าสัน
ไม่เคยได้กินของดี อืม
คือนางอยู่บ้านกินแต่อาหารฝรั่งเศสไงนางอยู่กับครอบครัวฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ ไปลงปลาร้าเนี่ยไม่ได้ทานหรอก
จะสงสารดีไหมเนี่ย <laughs> ได้กินอาหารฝรั่งเศส
พอพวกเรากินเสร็จแล้วนะคะ พี่จิ๊บเขาก็วิดีโอคอลคุยกับญาติเขาที่บ้านค่ะ แล้วก็เราก็จุดเทียนเซอร์ไพรส์ค่ะ
ว่าง
Happy birthday to you
แมสซี่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่จิ๊บ
ขอบคุณค่ะ
Make a wish เย้ Happy birthday
นี่คือขนมฟองดองออช็อกโกลาพี่จิ๊บเขาซื้อมาค่ะ มันคือขนมเค้กช็อกโกแลตลาวา หรืออีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกเองก็คือขนมบราวนี่ไม่สุก อร่อยมากค่ะ เราชอบมาก
ส่งพี่จิ๊บกลับบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ กินแบบอิ่มจุกมาก อยากให้ท่านผู้ชมดูหน้าว่าเป็นยังไง ไม่ได้เติมแป้งเลยนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 4:30 ตอนที่ทาแป้งคือ 10 โมงเช้าไง มันก็มันนะ แต่มันไม่หยา ปกปิดก็เลือนลางลง แต่ก็ยังมีความปกปิดอยู่
เนี่ยค่ะ เวลาดูรีวิวสินค้านะคะ เราจะต้องไม่ดูแค่หน้ากระจกนะ แต่เราจะต้องดูว่าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกกลับมาบ้านแล้ว หน้าสภาพเป็นอย่างไร เครื่องสำอางนั้นเป็นอย่างไร
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.